ผมคิดว่าการใช้ชีวิตมันเหมือนการวิ่งที่เรามีเพสที่ต่างกัน อะไรมันเกิดขึ้นเราพยายามจะมองว่ามันมีเหตุให้มันเกิด และนี่คือผลที่มันออกมาแล้วเนี่ยเราต้องรับมือกับมันให้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง พยายามมีสติในการแก้ปัญหา ถ้าไม่มองย้อนหลังแล้วแบบมันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมา สวัสดีครับ ชื่อตุลยเทพ เอื้อวิทยานะครับ ชื่อเล่นชื่อตุลครับ เล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก แล้วก็จนปัจจุบันตอนนี้ก็คือเป็นกีฬาวิ่งครับ จริงๆเราเป็นคนชอบเที่ยวมาก แล้วก็คือเมื่อก่อนก่อนที่เล่นกีฬาครับก็คือจะไปเที่ยวอย่างเดียว มันเป็นการเปิดโลกบางที มีมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตนะครับเราก็สามารถนำมาปรับปรุงปรับเข้ากับการทำงานหรือหลายๆอย่างการลงทุนอะไรทุกอย่างเลย ก่อนอื่นเลยก็ต้องรู้จักเราต้อง แบ่งเวลาหนึ่งแล้วก็เรื่องเรียกว่าความรับผิดชอบต้องจัด priority ว่าอันไหนสำคัญสำหรับ เราในเวลานั้นๆจัดสรรเวลาเนาะให้มันได้ประโยชน์สูงสุดซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันสามารถนำไปใช้กับทุกอย่างเลยที่เราทำเพราะว่าอาจจะแบบเคยได้ยินคนเขาพูดว่าทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันอยู่ที่ว่าเราจะแบ่งเวลานั้นทำอะไร ทำใจยอมรับกับความผิดหวังให้ได้ ซึ่งอันนี้พูดได้เลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่าย มันก็จะมีวิธีที่จะดีลกับมันต่างกัน ผมว่าอันนี้มันสำคัญมากที่เราต้องรู้เป้าหมายเราก่อน คือถ้าเราใช้ชีวิตเราคิดว่ามีเป้าหมายอยู่ตรงเนี้ยแต่เราไม่รู้ว่าทางที่เราไปอ่ะมันไม่ใช่ทางที่ไปเป้าหมายเรา มันจะเป็นการเสียเวลาเปล่าๆเลย จะพูดว่ามันก็เหมือนธุรกิจที่เราทำอ่ะคือมันต้องมี short term มี long term เราต้องคอยปรับว่าโอเคเรายังมุ่งไปที่เป้านั้นอยู่ไหมนะ ปรับไปเรื่อยๆครับ